ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ
อาสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Moonlight blade นะครับวันนี้เราจะมาเอ่อพูดถึงนะครับตอนนี้ คือที่ผ่านมาก็มีคนมาบอกหมีว่าอยากให้รวมเซฟเนี่ยอันนี้หมีก็ได้ประสานทีมงานตลอดนะปรากฏว่าตอนนี้ได้รวมเซฟนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วน เอส เอส เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง ก่อนนะครับเซฟอื่นยังไม่รวมนะเพื่อนๆต้องรออดใจก่อนถ้าเกิดคนไหนมันคนน้อยจริงๆคือทีมงานเขาคงดูแล้วแหละว่าเอ่อเซฟสิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ยคนน้อยที่สุดนะเขาเลยจับมารวมก่อนนะครับ ส่วนถ้าเกิดผู้เล่นที่อยากจะรวมเซฟอันนี้เรามาแชร์กันได้นะมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เฮ้ย โอ้ผมอยากให้เซฟนี้มารวมกันอยากให้เซฟนี้มารวมกันเผื่อหมีจะเป็นหูเป็นตาบอกทางทีมงานให้ลองประสานงานได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเซฟหนึ่งเซฟสองเซฟสามอันนี้ไม่ได้รวมแน่เพราะว่าคนเยอะที่สุดแล้ว โดยเฉพาะเซฟสามเนี่ยหมีว่าน่าจะเยอะสุดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าอันนี้หมีเล่นอยู่แล้วก็คือ กิจกรรมไม่เคยมีคนน้อยเลยนะ ที่เตที่ตีกันเนี่ยยอดสวรรค์กับเอ่อมังกรเนี่ยไม่เคยมีคนน้อยเลยจริงๆอย่างวันอย่างอย่างเมื่อวานวันอังคารเนี่ยก็ตีกันก็โอ้โหพัน ยอดสวรรค์ก็มี สามพัน ถูกไหมของอ่ามังกรครามก็ สามพัน อย่างเงี้ย มานี่คือคนหนึ่งร้อยห้าสิบคนใส่กันเต็มที่เลยโอ้โหแบบ ไม่รู้นะอันนี้หมีว่าเซฟสามน่าจะเยอะสุดลองมาถ้าจะเป็นหนึ่งหรือสองเนี่ยแหละนะครับ อ่าเรามาเริ่มร้านค้าลับฉบับเอ้ยอย่าลืมนะเรื่องการรวมเซฟเนี่ยเพื่อนๆอยู่เซฟไหนรู้สึกว่าเฮ้ยคนน้อยเนี่ยมาแจ้งหมีใต้คอมเมนต์ได้นะเผื่อจะประสานทางทีมงานได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ร้านค้าลับฉบับวาเลนไทน์นะครับ costume เห็นไหมครับราคาลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สาวก costume ต้องอย่าลืมพลาดเลยนะครับหกสิบตั๋วเลยนะ แล้วก็ตั๋ววีรชนอันนี้คือหกสิบอันจาก หนึ่งหมื่น ทองเหลือ สามหมื่น เอ้ย สามหมื่น ก็แย่แล้ว สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็บุปผาโสมนัสเนี่ยมันจะให้ค่าความสนิทกับเพื่อนเรา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะราคาถูกลงเยอะ แล้วก็กล่องสมบัติมังกรขาวเนี่ยจากหนึ่งร้อยแปดสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็เขาปีศาจจาก หนึ่งพันแปดสิบ เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ต้นอ่อนแห่งความรัก หนึ่งพันแปดสิบ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อ่าถ้าเกิดเรากดซื้อเนี่ยมันก็จะมีขายอยู่นะครับผม แล้วก็อยากเป็นคนรักเห็นไหมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะหน้าหนาวอยากได้ไออุ่นจะมีชุดมาใหม่ก็คือชุดไออุ่นนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้นะครับนี่ไงชุดนำโชคกอดไออุ่นชุดมันน่ารักนะออกแนวเกาหลีเกาหลีหน่อยขาวๆนะน่ารักดี อ่าเนี่ยครับเห็นป่ะจะมีของมาขายแล้วอะไรวะเนี่ยมีต้นอ่อนขึ้นบนหัวกูเนี่ยนะ <laughs> เออมันก็แนวนี้นะแล้วอันนี้อันนี้แต่เพื่อนๆชอบนะครับ เฮ้ยเขาปีศาจโอ้โหจะว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยตอนนี้เฮ้ยเขาปีศาจเท่ดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะซื้อแม่งเลยแล้วกันแต่อย่างที่บอกครับตั๋วฟ้าไม่มีนะ โอ้โหตอนนี้อยากให้ทางทีมงานเอาตั๋วฟ้ามาขายมากๆเลยนะ <laughs> ไม่มีแล้วจริงๆนะพูดพูดกันตรงๆเลย อ่าชุดแฟชั่นมันจะใช้เป็นเอ่อ ตั๋วทองนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปิดได้นะครับผม อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมเลยดีกว่านะครับการรวมเซฟนะครับสำหรับเซฟสิบเอ็ด สิบสองนะครับไม่มีใครดักตีหัวกูใช่ไหมเนี่ย <laughs> เซฟสามนี่หมีโดนบ่อยมากนะหมีก็งงเหมือนกัน คือเชื่อว่าบางทีหมีส่งรถอะมีคนเดินบอก เอฟ ซี เอฟ ซี ครับพี่หมีครับผมผมขอฆ่าพี่เลยครับโอ้โห เอฟ ซี กันนี่จะฆ่ากูกันอย่างนี้เลยเหรอวะ โดนบ่อยมากนะบางบางบางทีหมีเดินออกไปทำ quest โลกอย่างเงี้ยมีคนเดินบอกโอ้เอาเอา Luckybear ตัวจริงวะครับ พอตอบว่าใช่เสร็จนะโอ้โหแม่งเปิดผีแม่งเปิดแดงกระโดดถีบกระโดดถีบกูเลยนะบอกโอ้โหผมขอฆ่าพี่จะเป็นพระคุณมากครับแล้วหมีก็ปล่อยให้ฆ่าเลยนะเอาเลยครับถ้าถ้าเกิดแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็น เอฟ ซี กันมีอะไรพูดกันได้พูดคุยกันได้นะเต็มที่ได้เลยนะแต่ว่าเอาจริงๆไม่ต้องฆ่าหมีก็ได้แค่จริงๆเข้ามาพูดโอ้โหดีใจจังเลยครับอะไรแบบนี้หมีก็โคตรดีใจแล้วรู้ป่ะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องแบบโอ้โหดีใจมากครับเปิด พี เค กระโดดกระ เหยียบหน้ากูเลยนะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่านะครับสำหรับ เอ่อ เอส สิบเอ็ด นะครับทุ่งสวีไหนะแล้วก็ เอส สิบสอง เมืองนกแก้วโหชื่อน่ารักเนาะ ผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีโหวตตอนเที่ยงนะครับผมโดยระยะเวลาโหวตคือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์ก็ สำหรับเซฟเซฟสิบเอ็ดกับสิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวว่าคนน้อยหาเพื่อนน้อยก็ได้โอกาสนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านใต้คอมเมนต์กันดีกว่านะครับว่าเออมีคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง แต่หมีจะไม่ขอพูดชื่อแล้วกันเนาะอุ๊ยจะไปหาที่จะไปหาสิบเอ็ดหรือนี่ ก็คือมันสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะไปเซฟไหนในคือมันมันก็คือการรวมเซฟถูกไหม อาจจะเอ่อยุบรวมกันแล้วก็กลายเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วเขาเขาอาจจะตั้งเป็นเมืองใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นสิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นรวมอยู่ด้วยกันนะครับประมาณนี้นะ มีคนบอกว่าห้าก็เหงามากนะครับรวมให้หมดเลยครับนัวแน่โอ้โหคุณพี่ครับถ้าเกิดรวมอย่างนั้นมันจะยิ่งเร่งทำให้เกมปิดนะอันนี้หมีพูดจริงๆเพราะว่าถ้ารวมเยอะเนี่ยมันทำให้สุลต่านที่เขาแบบครองเซฟสามอย่างเงี้ยใช่ปะคนบางคนครองเซฟสองบางคนครองเซฟหนึ่ง เขาก็ต้องรู้สึกว่าอ้าวเขาก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในยุทธภพอะดิเขาก็ต้องเติมแข่งกันบางทีมันก็ไปกดดันเขาเกินไปแล้วก็ เออแต่จริงๆรวมเซฟนี่หมีก็เห็นด้วยนะมันยิ่งโคตรมันเลยเนาะโอ้โหลองคิดสภาพดิใช่ป่ะเพื่อนๆลองคิดสภาพนะ เอ่อสิบสามเซฟนะรวมกันแม่งเป็นเซฟเดียวโอ้โหลองคิดภาพตามหมีนะมังกรคามกิวใหญ่ๆรวมกันยี่สิบกิวต่อไปเป็นยอดสวรรค์กิวใหญ่รวมกันยี่สิบกิวเวลาตีกันจะเป็นยังไงวะเพื่อนลองคิดภาพดิไม่ต้องเล่นอ่ะเชื่อหมีเถอะแหลกตายห่าแน่ยืนค้าง <laughs> ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นหมีมองว่าเซฟหนึ่งเซฟสองเซฟสามไม่ต้องรวมหรอกครับ คนมันเยอะ ถ้าเกิดจะรวมจริงๆเนี่ย เราลองมาดูเซฟอื่นดีกว่า คนมันน้อยจริง เพื่อนๆสามคือเซฟอื่นหมีไม่รู้จริงเว้ย ต้องขอรบกวนเพื่อนๆพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้นะว่า เฮ้ย เซฟสี่ เซฟห้า เซฟหก เซฟเจ็ด เซฟแปด เซฟเก้า ไปถึงเซฟสุดท้ายเนี่ยตอนเนี้ย เพื่อนๆเล่นแต่ละเซฟอะ เอา เอาจากประสบการณ์จริงนะ เพื่อน เพื่อนๆอยู่เซฟไหนรู้สึกว่า เฮ้ย คนน้อยจริงๆอย่างเงี้ย request มาได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อหมีจะบอกทางทีมงานให้เขาแบบ เออ ลองเช็คดูซะหน่อย เขาบอกว่าก็รวมเป็นเซฟเดียวไปเลยจะได้จบๆหนึ่งเกมหนึ่งเซฟพอดีตีกันมัน เอ่อ อันนี้หมีก็ถ้าเกิดจะพูดถึงในแง่ความมันมันใช่แต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจนะในแง่ของการตลาดเนี่ยบางคนเขาจะเลิกบ บางคนเขาอาจจะเลิกเลยครับเพราะว่ากิลเขาอยู่ไม่ได้อะเอาอย่างเช่นเขาอาจจะเป็น คือคือที่หมีรู้จักเนี่ยบางคนเขาตอนแรกอยู่เซฟสามใช่ไหมแล้วทีนี้คือ เขาอยากเป็นใหญ่เพื่อนๆเขาก็จะเขาอยากเป็นใหญ่ไหมเขาก็รอเซฟใหม่เปิดเขาก็ย้ายไปเขาก็เป็นใหญ่ใช่ไหมอ้าวชิบหายแล้วไปไปมาๆกูเป็นใหญ่เซฟใหม่แป๊บเดียวเหี้ยแม่งรวมแล้วพอมารวมเป็นเซฟสามเกิดอะไรขึ้นครับอ้าวกูเจอหน้าเดิมๆอีกแล้วแต่คราวนี้กูก็ไม่ได้เป็นใหญ่กูก็ไม่ได้เป็นใหญ่โดนกระทืบเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเซฟเพิ่งเปิดใหม่ใช่ป่ะไปรวมกับเซฟหนึ่งเซฟสองเซฟสาม ซี พี ห่างแน่ดันเลเวลยังไม่ถึงเลยต่างมากนะ อ่ามีคนบอกว่าควรรวมสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่โดยถือว่า S สิบสาม สิบสี่ จะลำบากตอนวอลครับอันนี้มีเห็นด้วยเลยนะยิ่งเซฟใหม่สิบสาม สิบสี่เชื่อหมีเถอะสิบสาม สิบสี่ไปรวมกับหนึ่งถึงห้านะตายอย่างเขียด ซี พี ห่างวอวอเต็มตัวเต็มใจเลยอยู่แค่ S แน่นอนนะ ควรถามความคิดเห็นเซฟอื่นบ้างอันนี้แหละครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้หมีมาถามแล้วจากใจทุกคนเลยว่าเฮ้ยพวกผู้คนน่ะอยู่เซฟไหนบ้างแล้วก็เฮ้ยแต่ละเซฟเป็นไงบ้างมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะเต็มที่เลยเหยียบเหยียบใต้คอมเมนต์เต็มที่เหยียบได้แต่ยังไม่ต้องด่าหมีนะหมีไม่เกี่ยวนะ ควรถามความคิดเห็นเซฟอื่นบ้างเขาก็อยากรวมทั้งนั้นมีแต่รวมต้นๆไล่มานี่อะไรรวมจากท้ายหรอบริหารและยอดแย่จริงอันนี้เขาอาจจะพยายามเอ่ออันนี้หมีไม่ได้พูดแทนทีมงานนะแค่อันนี้ความรู้สึกของหมีเขาน่าจะพยายามดูแล้วจริงๆว่าสิบเอ็ด สิบสองคนน้อยก่อนเขาเลยต้องจัดการเซฟคนน้อยก่อนมารวมกันก่อน อย่างที่หมีบอกแหละคือถ้าเกิดเราไปเอาเซฟสิบเอ็ดถึงสิบสามเนี่ยไปรวมกับเซฟหนึ่งเซฟห้าเนี่ย คนที่โดนไปรวมเซฟ ที่อยู่อันดับสิบถึงสิบสามไปรวมกับเซฟหนึ่ง สอง สามเขาเขามีเลิกแน่ถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบว่าใฝ่หาเฮ้ยข้าอยากเป็นเจ้ายุทธจักรอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดเขาแบบเอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรครับผมติดอันดับไหนก็ได้แต่ผมขอมันใช่ไหมแต่มันก็มีโอกาสบีบทำให้คนเลิกได้หมีพูดถูกป่ะ อ่าแล้วอันนี้มีคนบอกแล้วอยากมัดรวมเลยครับสิบสาม สิบสี่โอ้จริงๆอันเนี้ยถ้าความคิดเห็นหมีนะจริงๆควรจะ แต่ทีมงานอาจจะคิดอยู่แล้วว่าสิบสาม สิบสี่คนยังเยอะอยู่หรือเปล่าถูกป่ะ ไม่งั้นเขาอาจจะเอาสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่มารวมเป็นเซฟเดียวนี่คือโคตรมันเลยเพื่อนๆว่าป่ะสี่เซฟมารวมเป็นเซฟหนึ่งแค่นี้ก็มันแล้วเชื่อหมีดิ ฝ่ายหนึ่งประมาณฝ่ายหนึ่งมีสักสิบกิลตีกันก็โคตรมันแล้ว เอ่อหนึ่งสองสามรวมเลยอุ๊ยอย่าเพิ่งรวมเลยครับตอนนี้ยังมันอยู่เลยนะสาม สามหมีจะบอกให้นี่เดินเดินไป เดินไปคุ้มกันรถนี่กูยังโดนกระทืบอยู่เลยเนี่ย กระทืบไม่มีอะไรนะเดินมาบอก เอฟ ซี Lucky Bear ครับโอ้โหแล้วแม่งก็กระทืบตายคารถเลยนะ หมีไม่อยู่ด้วยแหละถึงอยู่ก็ตายแม่งมาห้าคน คนเดียวยังพอจะถูจะไถได้บ้างนะ เอามีคนบอกว่ารวมๆให้หมดจบๆกันไปอย่างนั้นอย่าดีกว่าครับมันมันบีบเร็วเกินไปนะอ่ามีคนบอกว่าหนึ่ง สาม หนึ่งรวมกับสาม สี่ก็จะหนึ่ง หนึ่งนี่คนยังเยอะอยู่เลยไม่ใช่หรอมีมีเห็นในบอร์ดหนึ่งเซฟหนึ่งกับเซฟเซฟหนึ่งกับเซฟสองมีได้ยินบ่อยคือสงครามจัดสด มีได้ยินคนเปิดแดงฆ่ากันบ่อบ่อปลาอะไรสักอย่างเนี่ยพิมพ์โอ้โหในบอร์ดเยอะมากนะหมีว่ายังคนเยอะอยู่แน่สี่กับเจ็ดนี่หมีไม่รู้จริงคนเยอะหรือเปล่าแปดกับสิบสี่หมีก็ไม่รู้นะอันนี้อันนี้คือ ไม่เคยไปเล่นเคยเล่นแต่สามอย่างเดียว อ่าคุณอ่าอันนี้ขอไม่พูดชื่อเซฟสิบคนไม่มีแล้วจ้าเซฟสองล้างมากเฮ้ยจริงเหรอวะเซฟสองล้างจริงเหรออันนี้หมีไม่รู้จริงนะ รวมหมดเลยครับแอปรวมหมดโอ้ถ้ารวมหมดนี่มันจะยิ่งพาให้เกมไปเร็วหรือเปล่าเนี่ย ตื่นเต้นครับเซฟสิบเอ็ดเหงามากผีหลอกแล้วแม่โอ้โหขนาดนั้นต้องรวมแล้วนะอันนี้แปลว่า จี เอ็ม เขาคงจะพยายามดูแล้วจริงๆแหละสิบเอ็ด สิบสองมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะ รวมเถอะอย่างละสามเซฟรวมรวมให้เหลือสักห้าถึงห้า สามถึงห้าเซฟกำลังดีเออนี่ก็หมีหมีก็เห็นด้วยแต่อาจเขาอาจจะต้องแบบเออดูก่อนอะเซฟไหนที่คนเยอะสุดใช่ป่ะแล้วเอาเซฟนั้นเป็นแม่แล้วก็เอาเซฟ แล้วก็เอาเซฟเออกลางๆถึงท้ายๆที่คนน้อยเอามารวมกันถูกไหมมันถึงจะไปต่อได้ถ้าไปเอาเซฟหนึ่งกับสอง สามไม่ควรรวมกันแต่ความคิดเห็นหมีนะเพราะคนมันเยอะสุดถูกป่ะเราควรจะเอาอันนี้ความคิดเห็นหมีนะสมมติเซฟหนึ่งใช่ป่ะคนเยอะก็ต้องเป็นแม่ ก็ต้องเป็นแม่เป็นเอาเอาเรียกว่าเป็นเป็นแม่ของ land เอ่อทำเป็นแม่ของ land หนึ่งแล้วกันอะส่วนเซฟสองก็เป็นแม่ของ land สองเซฟสามก็เป็นแม่ของ land สามถูกไหมแล้วก็เอาเซฟสี่เซฟห้าเซฟหกเซฟเจ็ดเนี่ยถึงสิบสามที่คนน้อยเอาไปอยู่ land หนึ่ง land สอง land สามน่าจะแบ่งอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเอาถ้าหนึ่งกับสอง สามไม่ควรรวมคนมันเยอะ หรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่เยอะแล้ววะ อันนี้อันนี้หมีไม่รู้จริงๆนะ อยากให้รวมหนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด สาม หก เก้าอะไรแบบนี้แอดมันต้องไปดูจำนวนคนก่อนครับ ก่อนจะรวมแก้ประวัติวอลกิวก่อนไหมอ่ะ เออตอนนี้เขามีอะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ย รวมสี่ ห้า หกด้วยครับอ่าต่อไปก็คุณขอไม่พูดชื่อนะหนึ่ง หก เจ็ด สิบสอง สิบสาม สิบแปดฮะตอนนี้เราเรามีถึงสิบแปดเซฟแล้วเหรอเนี่ยโอ้มีไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย แค่หนึ่งสามผมก็ว่านัวสุดแล้วนะโอ้โหถ้าหนึ่งสามหมีพูดจริงๆนะ เซฟสองแม่งหรือเซฟหนึ่งเนี่ยแหละได้เห็นเห็นข่าวเซฟหนึ่งกับเซฟสองเขาเปิดแดงใส่กันตลอดหมีบอกเลยนะถ้ารวมเซฟสามเซฟสามส่วนใหญ่รักสงบนะเท่าที่หมีดูแม่งรักสงบมากเลยกูนี่โดนกระทืบตลอดเลยอาจจะเป็นเฉพาะหมีหรือเปล่าเอ่อ ถ้าหนึ่ง สอง สามนะหมีบอกเลยเซฟสามจะได้วัฒนธรรมของเซฟหนึ่งกับเซฟสองมาทำให้เปิดแดงฆ่ากันตลอดถามว่าสนุกไหมเออก็ก็มันแหละเอาจริงๆก็คือตอนนี้นะ สงครามฝ่ายวอลมันก็เบื่อเบื่อแล้วว่าเอาจริงๆเลยมันก็เดิมๆใช่ไหมล่ะหมีว่าเกมเนี้ยถ้าจะมันจริงๆมันต้องระบบวอลจัดสดเว้ยโคตรมันหมีเคยไปลองวอลกับเกลเอดมาจำได้เออมันจริงสนุกกว่าเยอะ แบบเขาเรียกว่าไงนะตายเสร็จก็เกิดมาก็ฆ่ากันต่อ <laughs> เอาแม่งตรงนั้นสามชั่วโมงอะไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำอะไรกันแล้วนะวันๆ คือ การทำไมถึงต้องรวมเซฟเพราะว่าคือเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างคือเกมตอนนี้มันเปิดมาหกเดือนแล้วหมีพูดถูกว่าเกมที่เปิดมาหกเดือนมันไม่มีเกมไหนหรอกที่คนมันจะไม่น้อยลงยิ่งเป็นเกมมือถือด้วยนะ ก็อันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวก็เอ่อ อยากให้รวมเซฟแต่ว่าไม่อยากเอาเซฟที่คนน้อยไปรวมกับคนเยอะมาก เอ้ยไม่ใช่เอาคนเซฟน้อยไปรวมกับเซฟคนเยอะถูกแล้วแต่ไม่ควรเอาเซฟคนเยอะกับคนเยอะไปรวมในความคิดเห็นหมีนะ เพราะว่ามันจะรวมกันหมดไม่ได้ถูกไหมอย่างเช่นเอ่อหนึ่ง สอง สามมันก็เป็นไทม์ไลน์ก็คือเซฟหนึ่งก็ต้องเป็นเอ่อหัวตั้งเซฟสองหัวตั้งเซฟสามหัวตั้งถูกไหมแล้วก็ไปเอาเซฟสี่เซฟห้าเซฟหกอย่างที่หมีพูดตะเกียเอามาจับยัดเนี่ยแต่ละหนึ่งเออเอามาจับยัดเซฟหนึ่งอ่ะอีกอีกอีกเซฟอีกสามเซฟก็มาจับยัดยัดยัดเซฟสองเงี้ยแล้วอีกสามเซฟมาจับยัดเซฟสามอันนี้อันนี้คือแค่อันนี้เป็นแค่หมีคิดเฉยๆไทม์ไลน์ของหมีเฉยๆแต่โดยส่วนตัวหมีว่า ทางทีมงานอ่ะเขาเขาก็ไม่อยากรวมหรอกแต่ว่าที่ว่าต้องรวมจริงๆเป็นเพราะว่าเออคนมันถึงจุดแล้วจริงๆมันน้อยมันก็ต้องรวมถูกไหมไม่งั้น Guild War มันก็ไปต่อไม่ได้ Guild War ไปต่อไม่สงครามฝ่ายเล่นไม่ได้มันก็ไม่สนุกเกมเพราะว่า Moonlight Blade มันเป็นเกมที่เออเน้นกิจกรรมเน้นสงครามนะครับ ถ้าไม่มีสงครามเกมนี้จะเล่นไปทำไมลงดันมันก็สนุกนะลงดันอะแต่ว่าแบบ มันไม่ใช่อ่ะลงดันมันตีมอนมันมันไม่เร้าใจใช่ป่ะเพื่อนๆมันต้องซัดกับคนเนี่ยแหละ อ่าประมาณนี้นะครับความคิดเห็นของหมีนะแล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคือคือคือเพื่อนๆเล่นเซฟไหนเพื่อนๆมาพิมพ์ได้เลยเว้ยว่าเฮ้ยเซฟสามเฮ้ยผมเซฟสี่นะผมเซฟห้าโอ้โหคนล้างมากครับพี่หมีอะไรอย่างเงี้ยเซฟเจ็ดเซฟแปดเออแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหมีจะบอกทางทีมงานให้ครับให้ให้เขาเนี่ยส่งคนเนี่ยไปละแต่ละเซฟลองสำรวจดูประมาณนี้นะ เผื่อจะได้เป็นหูเป็นตาให้เพื่อนๆด้วยเฮ้ยโอ้เซฟนี้มันไม่ได้จริงๆว่ะแบบโหผมนี่ทุกวันนี้ตีกันอยู่สองกิวอ่ะอย่างนั้นก็ไม่สนุกแล้วนะถูกปะ เฮ้ยถ้าอย่างเซฟสามเนี่ยทุกวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดูนะเซฟสาม เซฟสามนี่กูบอกเลยสงครามฝ่ายไม่มีคำว่า สงครามฝ่ายไม่มีคำว่าไม่มันนะเกมนี้นะมีพูดจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวมีของโคตรกิวนะอันนี้คือเซฟสามนะ อ่ะเซฟสามนะที่ตีกันทุกตลอดเลยทุกวันนี้นะ ก็หมีก็ตีกับเอดเอดก็จะมี ที อาร์ พี แล้วก็ เอ วี เนี่ยมาตลอดแล้วก็ โอ แอล เหมือนเขาจะเป็นพันกันนะสี่กิวอันอันอันนี้หมีหมีหมีพูดผิดขออภัยนะคือหมีไม่ได้ไป ดูละลาบละล้วงเขาเลย ไม่ ไม่เคยถามด้วย ส่วนใหญ่เอาง่ายๆ ถ้าอย่างของ เอส สาม เนี่ย กิลที่เป็นหัวหน้านำก็จะเป็น เอท รองมาก็จะเป็น อาร์ พี เอ วี โอ แอล อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหม คือมัน มัน ถ้ามันไม่ได้มีแค่สี่กิล อ่ะ เดี๋ยวหมีให้ดูอีกทีนึงนะครับ รับประกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆจะลงลงเซฟไหนเนี่ย มาลงเซฟสามเถอะ รับประกันไม่มีเบื่อแน่ เห็นไหม มีทั้งหมด เก้า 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 แต่ว่าไอ้ที่แบบไปตีกันบ่อยๆที่หมีเห็นเนี่ยมีหกกิล เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับยอดสวรรค์เนี่ยมี มีทั้งหมดหกกิลที่แน่นๆเลยนะที่หมีเห็น อ่ะ ต่อไปมังกรคาม มังกรคามเนี่ย เอ่อ นำทัพโดย เอ่อ นกคู่ขาว แต่ว่าเอาจริงๆนะ ตอนนี้ Memory กับนกคู่ขาวไม่ค่อยต่างกัน นกคู่ขาวคนเก่งๆออกไปเยอะมาก อันนี้พูดจริงๆ อ่ะ มาเราดูทางของมังกรคามเห็นมันก็จะมีนกคู่ขาว Memory X X อ่ะ เขาอ่านว่าอะไรวะ เจ็ดมั้ง ถ้าเกิดอันนี้ภาษาโรมันน่าจะอ่านว่าแปด X X แล้วก็หนึ่ง สามตัว ถ้าพูดผิดขออภัยนะฮะ แล้วก็ Cat แล้วก็ Luna เอ่อ แล้วก็ Vote เนี่ย วี แอล จี ก็มีก็ยังเห็นอยู่นะ คือเห็นป่ะ สงครามของเซฟสามเนี่ยคือสงครามฝ่ายเนี่ยเห็นป่ะ มันก็ยังมีมาตีกันฝ่ายละหกกิลมันก็ยังมันถูกไหม ถ้าเกิดบาง บางเซฟอะแม่งตีกันอะกิลเดียวสองกิลมันก็จบแล้วอะมันจะมันอะไรถูกไหม คือมัน มันจบแล้วว่าสงครามฝ่าย สงครามฝ่ายมันต้องมัน มันต้องคนเยอะ ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งมัน ฝ่ายละพัน ฝ่ายละพันอย่างเงี้ย โอ้โหตีกันแบบตัว หัวสันรัสเซียไนจีเรียประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปเราไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะ เพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่หมีส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เทศกาลวาเลนไทน์อันนี้หมีขออนุญาตเลือกของมาแล้วนะ ตอนแรกมันจะมีให้เลือกของครับ แต่อันนี้หมีเลือกก็ จะมีป้าย เชื่อเชื่อเถอะ ยังไงทุกคนก็ต้องเลือกป้ายแน่นอนนะ อันนี้สำคัญสุด แล้วก็แพ็กศิลา เอ่อ ใหญ่เนี่ย ตอนนี้มีอัพหินเนี่ย ตอนนี้ไปถึงขั้นระดับ สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นหมีก็เลยเลือกนะ ส่วนอันนี้หมีสายแฟชั่นนิดนึงก็เลยตั๋ว costume แล้วก็ เอ่อ เอาตั๋วฟ้า เพราะว่าตั๋วฟ้าทุกวันนี้ยังไม่เคยพอเลยนะ และอันนี้ก็จะมีกล่องเลือกวัสดุศาสตราเทพ แล้วก็อุปกรณ์เสริมพลังซึ่งมีอยู่ขาดขั้นหนึ่งจะขั้นสี่แล้ว คือมันจะมีให้เพื่อนๆเลือกครับ เพื่อนๆชอบอะไรก็เลือกไป หรือจะเลือกตามหมีก็ได้ เห็นปะ มันก็จะมี quest รายวัน เพื่อนๆก็ทำตาม เห็นปะ ประชันยุทธหนึ่งรอบ เอ่อ จำนวนการคุ้มกันยุทธจักร เข้ารวมงานกิลเจ็ดครั้ง เห็นปะ พอเพื่อนทำจบ ทำจบเสร็จเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลครบ แค่นี้ครับ สำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ก็ เป็นอะไรที่ เขาแจกเทศกาลฟรีครับ ก็การีน่าใจดีอีกแล้ว ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะ อันนี้ก็มีเป็นเทศกาลวาเลนไทน์ช่วยเพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะอัพ ซี พี พลังต่อสู้พุ่งพล่านไปกันไปเลยนะครับ เอ๊ะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ เอ่อ คลิปนี้นะที่หมีทำมาก็คืออยากจะถามแบบสอบถามเพื่อนๆเลยว่า เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้เราเล่นกันอยู่เซฟไหนบ้าง แล้วแบบผมเล่นไป โอ้โห เซฟนี้ตอนนี้คนน้อยมากครับพี่หมีครับ โอ้โห ตีกันอยู่สามกิลตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็มาพิมพ์ได้นะ หมีจะได้แบบ โอ้ ตอนนี้ โอ้ เซฟนี้คนน้อยจริงว่ะ เดี๋ยวหมีจะบอกทางทีมงาน เดี๋ยวทีมงานเขาจะส่ง เอ่อ คนไปดูด้วยนะครับว่า เฮ้ย โอ้โฮ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่า แล้ววอ คือหมีจะบอกนะเกมเนี้ยมันต้องตีกันเยอะๆเว้ย หลายๆกิลด์มันจะมัน ถ้าเกิด ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเซฟไหนนะ เอางี้พูดกันตรงๆเลย เล่นเซฟไหนเกิดสมมุติมีคนตีกันอยู่แค่สองกิลด์อย่างเงี้ยบอกได้เลย หมีจะได้แบบ เอ่อ รีบ รีบไปเอาเซฟนั้นไปรวมก่อน เพราะว่าอย่างที่เข้าใจแหละว่า เราตีกันอยู่กิลด์หนึ่งอะ ฝ่ายหนึ่งเอามังกรสวรรค์ <chuckles> มังกรสวรรค์กิลด์หนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็อะไรนะ มังกรคามมีอยู่กิลด์เดียวตีกัน แม่งจะสนุกอะไรวะ เจอกันหน้าเดิมๆถูกปะ ประมาณนี้นะ ก็อยากให้เพื่อนๆแชร์ครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนๆเล่นตอนนี้เป็นไงกันบ้างนะ แล้วแบบ เออ ผู้เล่นน้อยจริงไม่ไหวแล้ว อยากให้รวมเซฟนี้ก่อนอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เอายังไงก็ขอให้ผู้เล่นทุกคนเล่น Moonlight Blade อย่างมีความสุขนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเล่นเซฟไหนสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เอาชัวร์เลยนะ มีผู้เล่นแน่นอนมาเล่นเซฟสามได้เลยครับ หมีเดี๋ยวหมีเอ่อยื่นอกพกถุง เอ้ยไม่ใช่นะ ยื่นอก ต้อนรับเลยครับ แบบหมีๆเลยนะ อ่ะโอเคครับ ไงก็จบกันไปนะครับ สำหรับ เอ่อ แบบสอบถามนะครับ สำหรับประจำเซฟด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับกิจกรรมวาเลนไทน์เพื่อนๆก็อย่าลืมทำนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นของรางวัลฟรีนะครับ อ่ะยังไงขอบขอบคุณสำหรับ Top Donate นะครับ คุณคูเปอร์ สองหมื่น บาทนะครับ คุณซาคิ หกพัน บาท คุณนัว สองพัน บาท คุณนัวนี่คือที่หนึ่งเซฟสามนะ เผื่อเพื่อนๆอยากมาเจอแกได้นะ โอ้มีเจอบ่อยรับประกันโหสัตว์รัสเซียไนจีเรียเรียกพี่เลยนะ แล้วต่อไปคุณเอ่อที่สี่อาคาน่าเวิร์น สองพัน บาท คุณอาคาคุณอาคาน่าเวิร์น โอ้ย ตอนนี้ ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว คุณอาคาน่าเวิร์นนี่เป็นหัวหน้ากิลด์ เอ็ม เอ็ม อาร์ ก็หัวหน้ากิลด์ที่หมีอยู่นะ เผื่อเพื่อนๆแบบ เออ ไม่รู้จะอยู่กิลด์ไหนแบบผู้เล่นมาใหม่อะไรเงี้ย มาขอเข้าได้ถ้าเกิดแบบตั้งใจเล่นจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ขอ ซี พี แสนหนึ่งขึ้นไปก็ดีนะครับ อ่ะต่อไปก็คุณพลอย หนึ่งพัน บาท คุณ เอ เค แซด หนึ่งพัน บาท คุณพิงค์โรมิโอ ห้าร้อย บาท คุณพิงค์โรมิโอนี่เปิดทำช่องอยู่นะครับ YouTube นะ ทำเกี่ยวกับ Moonlight Blade เพื่อนๆสามารถไปติดตามแกได้นะ เขาจะมีเอ่อลง กิจกรรมบ้าง มีเปิดถุงสุ่มเกลืออะไรของแกเนี่ยที่มีเห็นนะ แล้วก็ เอ่อมีวอนะ วอแกก็มันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกม Moonlight Blade อย่างมีความสุขนะครับ อันนี้คือช่องทางสนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ ปิ๊งปิ๊งอ่า แล้วเพื่อนๆอยากให้หมีทำไกด์อะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ แต่ตอนนี้ไกด์คงไม่มีแล้วเนาะ เพราะหมีทำไปหมดแล้วจริงๆ เพื่อนๆลองไปดู เอ่อ playlist เลย Moonlight Blade เนี่ยมีเยอะสุดแล้วในบรรดาที่หมีทำตรงนี้เจ็ดเกม Moonlight Blade ตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบคลิป ภายในระยะเวลาแค่ครึ่งปี กู กูก็ทำไปได้ด้วยนะ ไม่มีคนไหนเยอะขนาดหมีแน่ ไอ้ครึ่งปีเนี่ย ร้อยหก ร้อยหกสิบคลิปเนี่ย เกมอื่นหมีก็ไม่ใช่น้อยนะ ไปดูเกมอื่นหมีได้ หกสิบเจ็ดสิบ คลิป นี่กูบ้าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย นั่นแหละ แต่ว่ามันก็คืออย่างที่หมีบอกครับ หมีจะสื่อว่า เจ็ด เกมที่ผ่านมาเนี่ย มีคนขออะไรหมีก็ทำให้หมดไง มันคลิปมันถึงเยอะถูกไหม คือหมีเป็นคนคุยง่าย ใครบอกอะไรให้ทำก็ทำหมดแหละ ไม่ได้แบบ เอ่อ อยากให้ผู้เล่นเล่นเกมให้มีความสุขอะ ประมาณนี้ดีกว่าจากใจนะ อ่า ไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับผม